อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ ตั้งใจทำ YouTube เนาะ YouTube ด้วยแล้วก็อย่างอื่นด้วยเป็นคลิปแรกเลย ก็ตัดสินใจทำสักทีนะครับมันนู่นนี่นั่นมานาน ก็อยากตกปลานั่นแหละอยากตกปลาเหมือนชาวบ้านเขาแต่ก็คงไม่ได้ตกแบบ เอาจริงเอาจังชนิดที่ว่าจะต้องออกไปทุกวันนะ เพราะว่าที่บ้านมันก็มีงานมีการที่ต้องทำอยู่ ทีนี้มาดูที่เนี่ยนะฮะ นี่คือ บ่อหลังบ้านบ่อตกปลาหลังบ้าน หลายคนเห็นเห็นปลาในนี้ไหมมันมีปลาทับทิมปลาช่อนก็มีนะปลาช่อนห้าหกสิบตัวอยู่ในเนี้ย ยังไม่รวมลูกคอกที่ เอ่อเกิดใหม่อีกเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาช่อนวัยกำลังห้าวๆเลยเนี่ยเต็มหมดเลยขึ้นมาเนี่ยแต่ในกล้องคงไม่เห็นหรอกนะครับในกล้องคงไม่เห็นหรอก หรือคราวหน้าเดี๋ยวจะลองเอาฟิลเตอร์มาใส่เผื่อจะเห็นนะ ผมก็เป็นมือใหม่นะมือใหม่ เพิ่งหัดตีเบ็ด กับเขาแล้วก็ เอาตีจริงๆจังๆกับเขาไม่เป็นหรอกเราก็มีแค่เนี่ยมีคันอันนี้เป็นอาบูอากาเซียนะ ตัวนี้เป็น Max เอส ที เอ็กซ์ แล้วก็คันเป็น Black Max ชอบคันชอบมากเลย มันดีดๆเด้งๆดีแล้วก็มันมันสั่งเหยื่อมันไปได้อะ คือบอกก่อนมันไม่ได้เก่งอะแต่ว่าก็พยายามหัดตีตามนะนะหลายๆคน นะติงบางฟานอะไรอย่างเงี้ย เพราะพวกนี้เก่ง แล้วก็เวลาเขาตีเนี่ยเออมันตีดูเหมือนมันจะง่ายๆแต่พอเอาเข้าจริงโอ้โหโคตรยากเลยนะครับ ผมก็ฝึกอยู่ในบ่อนี้แหละฝึกอยู่ในบ่อนี้ เดี๋ยวมีคำถามว่าฝึกบ่อนี้แล้วปลามันกินไหม ตีจนมันไม่สนใจแล้วอะ เนี่ยตีไปจนมันไม่สนใจจะกินแต่ก็มีปลาช่อนนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาช่อนอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นอยู่เนี่ยเห็นอยู่ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยเนี่ย มันก็พยายามที่จะแว้นโหมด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 แดงมาจากไหนเนี่ย มันก็จะพยายามที่จะมาแว้นเหยื่อเราอยู่ แต่ก็เราพยายามกรอเร็วๆเอา ที่ที่หัดตีคือตีอย่างเงี้ยตีเขาเรียกตีอะไรก็จำไม่ได้ละชื่อมันเนี่ยที่ตีออกไปอย่างเงี้ยเนี่ยปื๊ดอ้าวลืมเปิดหน้าลอก เนี่ยตีปื๊ดออกไปเนี่ยปึ๊บมันก็ไปอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็หัดตีกลับมา เพราะว่า ปัญหาจริงๆของผมอะเวลาที่ออกไป ออกไปหมายจริงๆนะ มันตีแบบไม่ค่อยไม่ค่อยได้ ได้จังหวะ มันขัดขัดยังไงก็ไม่รู้แต่ก็เข้าใจอะว่าเราเป็นมือใหม่อะ แต่เนี่ยพออยู่บ้านพอได้ดูวิดีโอได้ลองอยู่หลังบ้านเนี่ย มันก็พอที่จะ เออตีได้แล้วในระยะใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยตีหัดตีไปหัดตีไปอย่างเงี้ย บางทีก็นู่นนะเห็นไหมตีผิดแล้วเห็นปะอยากตีไปข้างหน้าออกไปข้างๆนู่นนะ นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้ว อันนี้เป็นเหยื่อเหยื่อกบยางนะเนี่ยเห็นไหมปลากัดด้วย ไอ้พวกนี้มันกัด กบยางของ เอ่อ ซอยแปด กบยางซอยแปด อันนี้ก็ซื้อมาแล้วก็ เอามาลองดูมันน่ารักดีผมชอบหุ่นยนต์ ตีเวลาตีแล้วมันก็มันไม่ค่อยได้ดังใจนะแต่ก็พยายามพยายามทำทุกวันแหละทุกคน โอ้บางทีเห็นเด็กๆมันตีนะเก่งนะแล้วก็โอ้โหเก่งจังเลย ให้มันสอนมันก็บอกมันไม่รู้มันจะสอนยังไงเหมือนกัน ก็เข้าใจอะ ก็ลองดูครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำคลิปไปนี่แหละ ไม่มีคนดูหรือมีคนดูก็ช่างมัน นะช่างมัน แต่ก็พยายามฝึกตัวเองไป เนี่ย เล่นๆไปบางทีปลามันก็มาไล่กัดมาไล่กัดแต่มันกัดกัดไม่จริงจังอ่ะเหมือนมัน มันมาตอดเอารำคาญรำคาญอ่ะหรือมันอยากจะจริงจังแต่เราไม่จริงจังก็ไม่รู้ <laughs> นะ แล้วแต่ว่าใครอยากจะจริงจัง นี่อันนี้ตีได้ไกลหน่อย สระนี้มันแคบครับมันมีสระนู้นสระใหญ่อะฝึกได้ดีหน่อยแต่มันก็กว้างเกินอะ ผมมองว่าเนี่ยเห็นไหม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 เมื่อกี้ ไอตัวตรงนี้มันมันกัดเรา โอเคเดี๋ยวผมฝึกไปเรื่อยๆครับแล้วก็ จะพยายามลงคลิปให้ได้อาทิตย์ละคลิปสองคลิปเนาะ ให้มันมีอะไรเคลื่อนไหวใน YouTube ไปก่อน ยังไงก็ใครผ่านมาก็ฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้มีอะไรบอกได้นะครับ มีอะไรบอกได้ผมก็ ยอมรับหมดแหละใครจะแนะนำอะไรเอามาฝึกค่อยๆดู ตอนนี้เอาจริงๆอ๋อลืมบอกไปเอาจริงๆผมมีปัญหาเรื่องเรื่องเวทคันเวทเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันกัดอีกแล้วเห็นไหมที่เดิมเลยเห็นไหม เวทคันเวทเหยื่อเนี่ยก็งงๆอยู่มันตีบางทีก็ตีไม่ได้ไกลผมมีคัน คันอีกคันหนึ่งเป็นลอกเบสหยดน้ำอะนะ เอียนั้นน่ะยังไม่ได้ดั่งใจเลยเวลาตีแล้วมันไม่เหมือนคันนี้นะคันนี้ถึงมันจะ งงงเงื่อนๆนะ แต่ว่าเวลามันตีอ่ะผมว่ามันได้มันได้ดั่งใจมากกว่า คันนู้นอีก โอเคงั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนขอบคุณมากนะครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามด้วยแล้วก็คอมเมนต์ แนะนำ ได้หมดเลยโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ